เรามาดูโจทย์ทบทวนนิวเคลียร์นะครับ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ โจทย์ให้อะไรมา ผลบวกเลขมวลเลขอะตอมของ x เท่ากับ สามจุดห้า เท่าเลขอะตอมของมัน และเมื่อธาตุนี้สลายตัวเป็นธาตุ y และอัลฟา ปรากฏว่าผลต่างของเลขมวลและอะตอมของธาตุ y มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถามว่าธาตุ x คืออะไร ก็เอาสมการมาเขียนนะครับ เป็นการสลายต่อเนื่องนะครับ x เป็น y อ่ะสมการที่ได้ เพราะฉะนั้นสมการคือ x สลาย y ได้อัลฟานะครับ แล้วเขาก็ให้อะไรมา เขาเราสมมติอะไรก็ได้นะครับอ้าว x เป็น a เลขมวล a แล้วก็ z อัลฟาเขียนให้ถูก สี่ เลขมวล สี่ เลขอะตอม สอง เพราะฉะนั้น y เป็นเท่าไหร่ y ก็เป็น a ลบสี่กลับไปเลยครับ z ลบลบสองนะครับอ่ะให้เป็นสมการนี้ปรากฏว่ามีสมการเดียวนะครับ เขาไม่ได้บอกว่า y สลายต่อนะครับ ก็มาดูอะไรอีก โจทย์ที่ให้ผลบวกเลขมวลเลขอะตอมของ x เป็น สามจุดห้า เท่าของเลขอะตอมของมัน ก็เราก็มาพิจารณา x เพราะนั้นธาตุ x เขาให้อะไรครับ a a บวก z เท่ากับ สามจุดห้า z ให้เป็นสมการที่สองนะ ต่อไป ต่อไปมาดูธาตุ y นะครับ สลายธาตุ y แล้วผลว่าผลต่างเลขมวลเลขอะตอมของ y นะครับ ก็มาดูธาตุ y ธาตุ y ได้อะไร ผลบวกเลขมวลไอ้ผลต่างเลขมวลและเลขอะตอมก็คือ a ลบสี่ a ลบสี่เลขมวลต้องมากกว่าเลขอะตอมเสมอนะ ก็ลบด้วยอะไร z ลบสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าเป็นสมการสามดูจากตัวแปรข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นจากหนึ่งจากหนึ่งก็ได้ a เท่ากับ ย้ายไปเป็นเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า z อ่ะได้แล้วนะ อันนี้อันหนึ่ง สมการที่สี่ก็ได้ เช่นเดียวกันจากสอง ก็จากสองไปแล้วต่อจากสามต่อไปจากสาม อันนี้ต้องจากสองนะครับ จากสามนะครับก็เป็น a ลบ z ลบสี่บวกสองก็กลายเป็น a ลบ z a ลบ z เท่ากับเท่าไหร่ครับย้ายไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกสองร้อยยี่สิบเก้า สมการที่ห้า ตอนนี้มาดูช้อย ช้อยสองหนึ่งศูนย์เลขมวลสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งห้า สองสองศูนย์ เลขอะตอมแปดสี่แปดหก แปดแปดเก้า สิบเพราะฉะนั้นเราจะหาตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดูจากคณิตศาสตร์แล้ว เราหา z ง่ายกว่า ง่ายกว่า a นะครับก็เพราะอะไร ก็แทน a จากสี่ ลงห้าอ่าโอเคนะก็ได้ เพราะฉะนั้นสมการห้าจากห้า ก็จะได้ สองจุดห้า z ลบ z เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็ได้ z เท่ากับ อันนี้คือเหลือ หนึ่งจุดห้า ก็เป็นสามส่วนสองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูณสอง หารสาม ตัดได้เลย อืม นะครับก็เป็นเท่าไหร่สาม สาม สี่ สี่ สี่สิบสาม ได้แปดสิบหก ดังนั้นก็มีอยู่อันเดียว เรดอน อ่ะโอเคนะครับ ต่อไป ไอโซโทปยูเรเนียม เลขมวลสองสามแปดเลขอะตอมเก้าสิบสองสลายตัวแบบอนุกรมสลายอนุกรมสลายเรื่อยนะได้อัลฟาแปดตัว อัลฟาแปดตัว เบต้าหกตัว เพราะฉะนั้นก็จะได้ไอโซโทปก็คือตรงนี้จะพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้เพราะไงก็ได้ ธาตุใหม่ ถามคือ ธาตุใหม่นี้ เลขมวลเลขอะตอมเท่าใดโอเคนะก็เอามาเขียนเลยนะครับ ก็เริ่มที่สมการ จะได้เป็น ยูเรเนียมสองสามแปด เก้าสิบสองเอาสี่หารดิสี่ห้ายี่สิบยูเรเนียม ซี เอ็น บวกสองเนาะโอเคนะ เป็น X กันแล้วกันแล้วก็อะไรครับ อัลฟาอัลฟาอัลฟาเขียนถูกไหม แปด ฮีเลียม เลขมวลสี่นะครับเลขอะตอมสองเบต้าเบต้าเบต้าหกตัวหกสัญลักษณ์ นะครับอ่ะเพราะนั้นก็รวมเลย ตัวนี้ให้เป็น A Z นะครับ balance รวมมวล รวมมวลก็เป็นไร สองสามแปด เท่ากับ A บวก แปดคูณสี่ สมการที่หนึ่ง นะครับต่อไปรวม ประจุ ก็คือเลขอะตอมนั่นเองนะครับ หรือเลขอะตอมนั่นเองอ่าเลขอะตอมนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบสอง เก้าสิบสองเท่ากับ Z บวก แปดคูณสอง บวกหกคูณกับลบหนึ่ง สมการสองเพราะนั้นจากหนึ่ง จากหนึ่งเราก็ได้เลข A เท่าไหร่ครับ สามสิบสอง สามสิบแปด สามสิบหก อ่าศูนย์หก หก สามสิบสอง สองสามแปดลบสามสิบสองก็ สองศูนย์หกต่อไปจากสองแก้สมการธรรมดานะครับ Z ได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้สิบหกอันนี้ ลบหกเหลือสิบเท่านั้นเป็นเท่าไหร่ครับแปดสิบสอง อ่ะโอเคนะไอโซโทปตัวนี้ ก็ได้คำตอบนะครับเพราะฉะนั้น x คืออะไร สองร้อยหก แปดสิบสองนะครับ ถ้าจำได้มันก็เป็นตะกั่วนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นตามทฤษฎีในตัวอย่างหนังสือก็มีนะครับคล้ายๆกันต่อไปมาดูรูปแบบการเขียนอีกอันหนึ่ง ก็ห้านะครับก็ห้าวิธีการเขียนแสดงนะครับก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับสลายต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็เริ่มเลย เป็นตะกั่วเท่าไหร่ครับ สองหนึ่งศูนย์ แปดสิบสอง สลายต่อเนื่อง ได้ x นะครับเลขมวล A เลขอะตอม Z บวกแล้วก็มานับดู เบต้าเบต้าเบต้า เบต้าสองตัว อัลฟา อัลฟาหนึ่งตัวนะครับก็เป็น อัลฟา หนึ่งตัวก็เป็น นี้แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ อัลฟาหนึ่งตัวเบต้าสองตัวก็ สอง อี เลขมวลลบหนึ่งนะครับก็ รวมมวลเหมือนเดิม สองหนึ่งศูนย์เท่ากับ A บวกสี่ อ่ะสมการหนึ่งนะครับรวม ประจุ เลขอะตอมนะแปดสิบสอง สมการหนึ่งแก้หรือไม่แก้เลยก็ได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ Z บวกสอง บวกกับสองคูณลบหนึ่งสมการที่สอง ได้ A เท่าไหร่ จากหนึ่งใช่ไหม ได้ A ก็ไม่ยาก A เท่าไหร่ครับ สองร้อยหก จากสอง ได้ Z เท่าไหร่ Z แปดสิบสองนะแปดสิบสอง แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการตรงนี้ถาม แต่ จำนวนนิวตรอน ได้จาก A ลบ Z ซึ่งเราก็ทำมาแล้วเพราะฉะนั้น จำนวน N อ่ะก็เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เออ ถูกละแปดสิบสอง ร้อยยี่สิบสี่ โอเคนะ อ่ะก็ดูกันต่อดูกันต่อก็คล้ายๆกันอันนี้ก็เอามาเป็นข้อสอบ ในการสลายตัวต่อเนื่องของยูเรเนียมสองสามแปด เลขอะตอมเก้าสิบสองนะครับ ให้อัลฟาสองตัวให้เบต้าสอง สองตัวแกมมาสองตัวแกมมาไม่สนใจ สนใจแต่อะไรอัลฟากับเบต้าก็เขียนสมการเหมือนเดิม เป็นยูเรเนียม สองสามแปดใช่ไหม เก้าสิบสองสลายต่อเนื่อง ได้ x เลขมวล A เลขอะตอม Z อัลฟาสองตัวก็สองอัลฟา เบต้าสองตัวก็สองเบต้า งั้นรวมมวลเหมือนเดิม นะครับก็เป็นสองสามแปด เท่ากับ A บวก สองคูณสี่ อ่ะสมการหนึ่ง ต่อไปรวมประจุ สั้นๆกันแล้วกัน เป็นเท่าไหร่ครับเก้าสิบสอง เท่ากับ Z บวกสองคูณสอง บวกสองคูณกับลบหนึ่ง สมการที่สองเพราะนั้นจากสอง ไอ้จากหนึ่งได้เท่าไหร่แปด สอง A เท่ากับสองสามศูนย์ ได้ Z เท่าไหร่อ่า จากสองนะจากหนึ่งและสองนั้นจากสองอ่ะ Z เหลือสอง เก้าสิบใช่ไหม เก้าสิบ โจทย์ถามอะไร เพราะฉะนั้น จำนวนโปรตอน ก็คือ Z นะครับส่วนนิวตรอนจำนวนนิวตรอน ก็เท่ากับ A ลบ Z นะครับ ได้คำตอบยังโอเคนะ ลืมเขียนคำตอบ นั้นจำนวนโปรตอนเท่าไหร่ เก้าสิบ จำนวนนิวตรอนก็สองร้อยสามสิบตรงนี้เลย เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ โอเคครบหมดละ อ่ะมีเท่านี้เอาทีละนิดนะครับโอเคนะครับ